อันนี้มะละกอ อันนี้กระดาษ เส้นสวยๆ มีเครื่องปรุงเยอะแยะเลยคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ้า ร่วมด้วยช่วยกันโรงอิ่มบุญจ้าถ้าโรงอิ่มบุญนะคะ มากมายเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ ให้โชคดีเลยเนี่ยหน่อใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆโอ้โห โรงอิ่มบุญมีหน่อไม้ด้วยนะคะเพื่อนๆ พอ แล้วข้างล่างคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ้า ร่วมด้วยช่วยกันโรงอิ่มบุญจ้า ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ โอ้เป็นไข้กินไม่ได้ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ้า ร่วมด้วยช่วยกันโรงอิ่มบุญจ้าอันนี้อะไรคะ ไหนเปิดให้ดูหน่อยสิ โรงอิ่มบุญนะจ๊ะเพื่อนๆโอ้ยมาตามมาเลย หน่อไม้ก็มีนะคะอันนี้อะไรคะ ไหนเปิดให้ดูหน่อยสิ โรงอิ่มบุญนะจ๊ะเพื่อนๆโอ้ยมาตามมา พอ แล้วข้างล่างอันนี้อะไรคะ ไหนเปิดให้ดูหน่อยสิ โรงอิ่มบุญนะจ๊ะเพื่อนๆโอ้ยมาตามมา พอ แล้วข้างล่าง หนอนเริ่มเลยจ้าเพื่อนๆ ให้โชคดีเลยเนี่ยหน่อใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆโอ้โห โรงอิ่มบุญมีหน่อไม้ด้วยนะคะเพื่อนๆ
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยใช่ไหม
อร่อยมาก
เครื่องปรุง
กระดาษอร่อยมาก
เผือก อันนี้มะละกอ อันนี้ก็ ถ้าใครได้ตัวนี้นะโชคดีเลยนะคะหน่อเริ่มเลยค่ะ ลงทานหน่อไม้จ้า
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยใช่ไหม
อร่อยมาก
เครื่องปรุง
กระดาษอร่อยมาก อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยใช่ไหม
อร่อยมาก
เครื่องปรุง
กระดาษอร่อยมาก
จ้าจ้าจ้าเชิญค่ะเชิญค่ะ เครื่องปรุงนะคะเลย หน่อไม้ก็มีนะคะ จ้าจ้าจ้าเชิญค่ะเชิญค่ะ เครื่องปรุงนะคะขนมอิ่มบุญนะคะ มากมายเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยใช่ไหม
อร่อยมาก
เครื่องปรุง
กระดาษอร่อยมาก อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยใช่ไหม
อร่อยมาก
เครื่องปรุง
กระดาษอร่อยมาก
ขูดกระดาษนะจ๊ะกระดาษนะจ๊ะ กระดาษจ้ะกระดาษ หัวกระดาษหมด ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ โอ้เป็นไข้กินไม่ได้ครับ
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยใช่ไหม
อร่อยมาก
เครื่องปรุง
กระดาษอร่อยมาก
ตามมา ขอบคุณนะจ๊ะ อันนี้อะไรคะ ไหนเปิดให้ดูหน่อยสิ โรงอิ่มบุญนะจ๊ะเพื่อนๆโอ้ยมาตามมา จ้าจ้าจ้าเชิญค่ะเชิญค่ะ เครื่องปรุงนะคะ พอแล้ว แล้วไปข้างล่างเชือก อันนี้มะละกอ พอแล้วไปข้างล่างกาด เส้นสวยๆ มีเครื่องปรุงเยอะแยะเลย
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยใช่ไหม
อร่อยมาก
เครื่องปรุง
กระดาษอร่อยมาก อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยใช่ไหม
อร่อยมาก
เครื่องปรุง
กระดาษอร่อยมาก อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยใช่ไหม
อร่อยมาก
เครื่องปรุง
กระดาษอร่อยมาก
อันนี้อะไรคะ ไหนเปิดให้ดูหน่อยสิ โรงอิ่มบุญนะจ๊ะเพื่อนๆโอ้ยมาตามมา พอแล้ว แล้วไปข้างล่าง ขูดกระดาษนะจ๊ะกระดาษนะจ๊ะ กระดาษจ้ะกระดาษ หัวกระดาษโน้ตตามมา โรงอิ่มบุญนะจ๊ะ มีเยอะแยะ ร่วมด้วยช่วยกัน
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยใช่ไหม
อร่อยมาก
เครื่องปรุง
กระดาษอร่อยมาก
เลย หน่อไม้ก็มีนะคะถ้าลงอิ่มบุญนะคะ มากมายเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ กาด เส้นสวยๆ มีเครื่องปรุงเยอะแยะเลยเผือก อันนี้มะละกอ อันนี้ก็ข้าวโรงอิ่มบุญนะคะ มากมายเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ เลย หน่อไม้ก็มีนะคะ พอแล้ว แล้วไปข้างล่างให้โชคดีเลยเนี่ยหน่อใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆโอ้โห โรงอิ่มบุญมีหน่อไม้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ช่วยกันนะคะเพื่อนๆ เราจะได้ช่วยกันช่วยกัน พี่น้องมาทางไหนพี่น้อง อันนี้ฮันนะ จ้าจ้าจ้าเชิญค่ะเชิญค่ะ เครื่องปรุงนะคะขนมอิ่มบุญนะคะ มากมายเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ พี่น้องมาทางไหนพี่น้อง อันนี้หันนะ ขูดกระดาษนะจ๊ะกระดาษนะจ๊ะ กระดาษจ้ะกระดาษ หัวกระดาษหมดกระดาษ เส้นสวยๆ มีเครื่องปรุงเยอะแยะเลย หน่อไม้ก็มีนะคะ เหลืออีกหัวหนึ่งเดี๋ยวนี่เหลืออีกสองหัวเนี่ยยังไม่ได้ฝานนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวให้หมดก่อนนะคะตั้งสองสามกะละ